เพิ่นก็ว่ามันมันมันแปลกๆบ่เคยฝันแนวนี้ สิแม่นอยู่ตัวก็เลยวาง แล้วก็มีคนเอา สี่หนึ่งไปเสี่ยงแปดหนึ่งไปเสี่ยง อันเมื่อแรกอันซื้อมากคำนั้นถือก็ได้พันสองพันเงินเขา พันละสิบสี่เพิ่นว่า อันเอาสี่หนึ่งกับแปดหนึ่งของปู่ให้มานั่นน่ะตีใส่ หน่อยๆยังดอกเพิ่นว่า
อืม
เออ บ้านนี้โทรมาหาปู่ปู่ก็ได้ว่าโอ้ยก็แม่น ผู้อื่นฝันแล้วนี่คือหมานน่ะเด้ถือแล้วล่ะ
ครับ
เพิ่นก็ได้ไปซื้ออีกตัวละหมื่นในบ้าน
ครับ
ไปซื้ออีกตกกลางคืนมาฝันมาได้ตรงนั้นมาขี่ใส่เต็มตนเต็มตัวได้เสร็จเสร็จออกมาในแห่งตะร่ำไปหนาเพิ่นว่า
อืม
เสร็จออกไปน้ำไปหนาเพิ่นก็ได้โอ้ยถือคักๆกันล่ะก็ได้ว่าคันฮู้ว่ามันถือคักกับเปียวอีกเอาทำนี่ล่ะบุญทำนี่เอามื้อนึงก็สุดยอดแล้วเพิ่นว่า
ครับ
อืมคันคันได้มื้อนึงก็ถือว่าเป็นบุญเจ้าของนั่นล่ะเพิ่นว่า คันเปียวอีกอย่างมันมัน ตายไปหนาเพิ่นว่าเอาทำนี่ล่ะเพิ่นว่า
สี่หนึ่งสี่ค่ะ
แม่นสี่หนึ่งกับแปดหนึ่งที่เพิ่นเอาไปเสี่ยง
แปดหนึ่งนะคะ
เพิ่นก็มั่นใจของเพิ่น
หิวข้าวแก่ต้องกินมาเดี๋ยวนี้
ก็ปู่ก็มั่น
กินมาเดี๋ยวนี้แม่
สี่หนึ่งแปดหนึ่งมั่นใจแห้งอยู่
อันมาเด้อทุกคนพ่อใหญ่ไส้มาเด้อคนทางไกล
คนรู้สึกนี่
มาเด้อพี่น้องมากินข้าว
บนนี่ก็ว่าแปด
ไปไปตาเจ้า
นี่เป็นหนึ่งคนรู้สึก ตาเด็กสูตรของปูนั่น
แล้วแล้วตาบอกหุ่งน่ะ
มันได้
แม่เบิดบ้านเบิดเมืองก็ตำ
ศูนย์สามสาม แต่ว่าคือคือหมายความว่า ศูนย์สามสามนี่มันสิมาอยู่ตัวนึงคือว่า
น้องนิวจะกินเหรอ
งวดงวดบางหันได้แปดได้ห้าได้สาม มันก็แปดสามกับแปดเจ็ดเนาะ
ครับ
งวดก่อนนั่นได้เก้าเจ็ดเก้า
ไปไปเอาคนนี่แหละ
เก้า
แล้วแล้วแม่
ครับ
ธรรมชาติบ้านนอก
เลขสูตร
บ้านนอกหายง
มามันเขามาทุกงวดอยู่ในจอ
จ้าเลยค่ะ
มันสิเขาตัวเดียว คือคืองวดนี้มันมีศูนย์มีสามมีสามก็สิเข้าสามตัวนึง สามมันสิเป็นสามหยังก็สิบ่ หาสามซะบ่ก็แม่น คือคือในใจซื่อๆหรอก แต่ว่าบ่คนมามาแข่งมา
สามตัวสี่แล้ว
หาเก้า เก้า
ไหน
หาเก้าหาแปดหาแปดยังเป็นร่องอยู่
ธาตุเนาะ
คือว่าแปดแม่นมาอย่างมันมารับร้อยอยู่ แปด ก็รอเบิ่งว่าเพิ่นสิให้ตัวใดอีกแต่เพิ่นก็ชูนนั่นล่ะบางที เพิ่นก็ บ่ว่าเห็นนั่นล่ะแต่ยังยังบ่ทันได้นั่นอยู่ บ่บ่ทันได้มันบ่มั่นใจ บ่บ่ทันได้นิ่งขึ้นเจ้าของกับมาใหม่ก็ได้ว่าทันได้นิ่ง
ครับ
คือว่าบ่ผิดพลาดเด้งวดนี้เพราะว่า
อุ้ยแม่จิ
เพิ่นได้รับของบุญไม่ใช่บุญหาเพิ่น
ดีใจก็ต้องยากมีแม่แม่แม่ยังบ่เศร้าแล้ว
คือว่าได้แค่ละมัน
เอไป
ใช่โย่แท้
โอ้พี่น้องใส่โยนกัน
ใส่โยเลยงวดนี้นะคะ
โย่นะ
ใส่โยนกัน
งวดหนึ่งตุลาได้ไซโย
พัฒนาให้อยู่
แน่ๆนะคะ
ครับ
เบิ่งเด้อแต่ละช่องเพิ่นมีแนวทางมาให้เป็นแนวทางดีๆก็บอกไปอยู่ให้เฮาพิจารณาเบิ่งก็บอกอยู่
ครับขอบคุณครับ
ติดตามทุกช่องทุกช่องนั่นล่ะเฮาก็พิจารณาเอาเนาะ แนวทางที่ดีอะไรบ่ดีเฮาก็บ่ต้องเอา
ครับ
อืมมันตรงอกตรงใจเจ้าของก็จังจวดจัดโลดแล้วเนาะคันบ่ตรงใจก็พิจารณาเบิ่งกันตัว
จ้า
เอาเด้อพี่น้องเอ้ยปูคนร่างทรงคนบ่อยฟังกับฟังเอานะครับ เป็นแนวทางเป็นแนวทาง ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทาง
เอาเอากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้
ต่อไปนี้กินข้าวหลังจากกินข้าวแล้วก็แม่นที่ที่มันบ่ครับ
แม่น เอาผู้ใดกินผู้นั้นได้โชครวด มาได้แต่น้อยกินเป็นหมู่จิ
จ้ะ ให้ปู่กินข้าวกันเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดก็ติดตามไว้เด้อค่ะเด้อกดติดตามช่องนี้ไว้ก็ตอนปู่ละลงหลังส่งเฮาก็จะถ่ายทอดสดอีกเทียหนึงเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่บ่ได้มาอัปเดตโดนค่ะนี่ ต้นโพธิ์ทองค่ะ โลนใบเบิดแล้วก็ล่างสีใบหลวงค่ะพี่น้อง กดติดตามไว้จักหน่อยเฮาก็สิถ่ายทอดสดขณะปู่ลงล่างส่งเนาะค่ะเนาะผู้ใดมีโชคหรือว่ามักเลขที่ปู่จะหายไปจังซี่ก็ซื้อได้ค่ะพี่น้องซื้อหน่อยซื้อหลายแต่เบิ่งแล้วแต่เงินในกระเป๋าเจ้าของเนาะค่ะเนาะเบิ่งบรรยากาศรอบข้างค่ะพี่น้อง เนี่ย จะเป็นพิธีกรรมให้ปู่เพิ่นเพิ่งเดินทางมาถึงค่ะเพิ่นเพิ่นติดธุระหลายทางเพิ่นไปเขาล่างส่งอันแม่ตะเคียน มาละค่ะแล้วก็เพิ่นกะลวงมาพี่ละ พี่น้องบรรยากาศ ติดตามไว้เด้อค่ะเด้อจังหน่อยเฮาสิถ่ายทอดสดเมื่อปู่ลงล่างส่งให้ล่างส่งเพิ่นได้กินข้าวกินน้ำก่อนค่ะพี่น้องจ้า